สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันศุกร์ที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเก้าจุดห้าเจ็ด จุด ลดลงไป สิบห้าจุดสี่ศูนย์ จุด หรือว่าติดลบไป หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทโดยประมาณ โดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มค้าปลีก ส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ขนส่ง พลังงาน การเงิน ธนาคาร ไอ ซี ที การแพทย์ และก็กลุ่มวัสดุก่อสร้าง โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ CRC ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สองจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ บี เจ ซี บวกขึ้นมา สองจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ Global บวกขึ้นมา สองจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ คอมเซเว่น บวกขึ้นมา สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ CPW บวกขึ้นมา สี่จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ รวมทั้ง CPN บวกขึ้นมา สามจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซึ่งหุ้นต่างๆเหล่านี้นั้นก็ได้อานิสงส์มาจากนโยบาย Digital Wallet ที่ทางด้านของนายกนั้นได้มีการออกมาอธิบายถึงรายละเอียดต่างๆทางด้านของ บี ซี พี ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สี่จุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หลังจากที่รายงานผลประกอบการไตรมาส สาม ปี หกหก นั้นกำไรเพิ่มขึ้นมาก year on year แล้วก็ Q on Q ดีกว่าที่ตลาดคาดการณ์กันเอาไว้ ส่วนไตรมาส สี่ ปี หกหก ก็คาดว่ากำไรจากการดำเนินงานนั้นจะเพิ่มขึ้นมาได้ Q on Q ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ เจ เค เอ็น วันนี้ก็ลงไปติดฟลอร์อีกวันหนึ่งติดลบไป สามสิบจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ โดยทางด้านของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนั้นได้กำหนดให้หุ้น เจ เค เอ็น นั้นขึ้นเครื่องหมาย C ในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนนี้ หลังจากที่ทางด้านของศาลนั้นรับคำร้องในการฟื้นฟูกิจการ ทางด้านของ เจ เอ็ม ที ราคาหุ้นติดลบไป สิบเจ็ดจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่รายงานกำไรสุทธิในไตรมาส สาม ปี หกหก นั้นปรากฏว่าต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์กันเอาไว้ ทางด้านของ เจ มาร์ท ราคาหุ้นติดลบไป สิบเจ็ดจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ หลังจากที่รายงานผลประกอบการในไตรมาส สาม ปี หกหก กำไรสุทธินั้นลดลงไป สี่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ year on year ทางด้านของซิงเกอร์ ราคาหุ้นติดลบไป สิบจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่รายงานกำไรสุทธิในไตรมาส สาม ปี หกหก นั้นปรากฏว่าลดลงไป เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year ทางด้านของ ดับเบิลยู เอช เอ ราคาหุ้นติดลบไป เจ็ดจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่มีการรายงานผลประกอบการในไตรมาส สาม ปี หกหก นั้นกำไรเติบโตได้ต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์กันเอาไว้ ส่วนไตรมาส สี่ ปี หกหก ก็คาดว่ากำไรนั้นน่าจะหดตัว year on year อันเนื่องมาจากฐานสูง ทางด้านของ ที เค เอ็น ราคาหุ้นติดลบไป เก้าจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่าเป็นการถูก Sell on Fact กันออกมา หลังจากที่ผลประกอบการไตรมาส สาม ปี หกหก นั้นกำไรเติบโตได้ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year ส่วนทางด้านของ โคโคโค่ ราคาหุ้นติดลบไป สี่จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่าเป็นการถูกขายทำกำไรกันออกมา เช่นกันหลังจากที่รายงานผลประกอบการในไตรมาส สาม ปี หกหก นั้นเติบโตไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ year on year และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ